สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มาพบกับสะใภ้ริมโขงคนเดิมเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่ง หลังจากที่เกี่ยวข้าวไปค่ะพี่น้องจ๋า เอาขึ้นเล้าแล้วพอดีค่ะ แล้วมื้อนี้ละค่ะ ประมาณบ่าย 2 พี่น้อง แล้วบ่าย 2 บ่ายโมง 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 บ่าย 2 นี่แหละพี่น้อง แล้ว พอเสร็จแล้วค่ะ บ่าย 3 โมงกว่าๆ ค่ะพี่น้องจ๋า ฝนตกลงมาทีเดียว เกือบบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งโลด ไม่มีเหลืองๆ ให้ดูให้เห็นแล้วนะ แต่ว่าจะพาไปเบิ่งข้าวที่ยังแบบว่า ข้าวที่ยังไม่ได้เกี่ยวค่ะ ข้าวที่ยังไม่ได้ออก ไม่ออกรวง ออกรวงแล้ว แต่ยังไม่แก่ ยังไม่เหลือง ยังเขียวๆ อยู่ จะพาไปดูค่ะพี่น้องจ๋า น้องๆ ก็แบบว่า คุณพี่น้อง น้องๆ ก็คือแบบอันนี้เลยนะคะ แบบว่าอิ่มหนำสำราญ แล้วก็ยังมีน้ำ มีน้ำให้น้องนอนอีกนะคะพี่น้องจ๋า ให้น้องแบบว่าอาบแดด สปาแดดอีกค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ สปาแดดจนสปาโคลน มีแบบว่าสปาโคลนอีกด้วยค่ะ คุณนะ คุณนะ นางแม่ นางมองหน้าค่ะ นางมองหน้า นางกำลังอาบน้ำอยู่ ว้าย อย่าแทงหลายลูก มันจะถึงแม่ มันจะโดนแม่นะ แม่ไม่อยากอาบน้ำตอนนี้นะ ยังไม่ค่ำ ซิงแฮหน่อย นางกำลังเข้าคู่กันค่ะพี่น้องจ๋า ตัวผู้กับตัวเมีย คุณนะ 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 โอ้ย ม่วนหลายค่ะ นางม่วนหลายค่ะพี่น้องจ๋า น้ำก็มี หญ้าก็มีให้กิน เฟืองก็มีให้กินค่ะพี่น้องจ๋า ฟาง เฟือง ฟาง เออ อันเดียวกันแหละค่ะ เราจะพามาดูนก นกกระยางขาวค่ะ หลายเลยเมื่อกี้เนี่ย ตั้งหลายค่ะพี่น้องจ๋า แต่พอเราเดินมามันบินหนีหมดค่ะพี่น้อง น้องมาแล้ว น้องเดินมาแล้ว ไปแล้วค่ะ มีพื้นที่ให้นางได้ไว้กิน พื้นที่ให้นางไว้กินหญ้า เล็มหญ้าเอง โดยที่เราไม่ต้องตัดให้นางเลยค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเราเกี่ยวหญ้า เราเกี่ยวข้าวออกแล้ว มันก็มีพื้นที่เยอะขึ้นนะคะ มีพื้นที่เลี้ยงนางเยอะขึ้นค่ะพี่น้องจ๋า ใส่เสื้อมากระแลงอยู่เด้ แต่ว่าใส่เสื้อนี่มา อันฝนตกแหม ฝนตกมาแล้วก็เลยเป็นหนาวๆ ค่ะ ใส่รถเกี่ยวกับสิหมุนเอเล่สิแหละพี่น้อง หมุนเอเล่ หมุนเอเล่ มันจะมีปลาค่อนไหม ให้หาดูปลาค่อนน่ะ มันมีน้ำเป็นหย่อมๆ น่ะ มันน่าจะมีปลาค่อนแหละ เพราะว่าเมื่อวานนี้ เมื่อก่อน วันก่อนยังได้หนูอยู่เลย ได้หนูตัวหนึ่งนะคะ โอ้ย ให้เว้าไทยแหน่หน่อยนึงนะ เว้าไทยแหน่หน่อยนึง บาดเนาะ มีน้ำด้วยนะ น้ำขังเข้าเหมาะแค่แมะเยอะเลยค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง เรามาดูกันว่า อู้ ข้าว น่าจะเป็นข้าวอะไรนะ ข้าวอะไรนะ ข้าวอะไรนะ มันไม่ใช่อันนั้นนะ มันไม่ใช่ข้าวดอนะพี่น้อง ข้าวอีหยังที่มันยังบ่แบบว่า ที่ยังแบบว่ายังไม่พอ ยังไม่พอนะ ยังไม่สุกพอนะ โอ๊ย เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรหนอ โอ๊ย เจ้าอายเจ้าของเด้ เว้ากับไทยนี่ เว้าไทยไต่หัว จะให้เว้าเถาะ ให้เว้าลาวนี่แหละ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า เรือ นี่เขาเรียกข้าวอะไรไม่รู้ เนี่ย ยังเหลืออีกเด้อค่ะพี่น้องจ๋า แต่ตอนนี้เล้าเต็มแล้วค่ะพี่น้องจ๋า แต่ตอนนี้เล้าเต็มแล้ว รวมทั้งหมดทั้งสิ้นเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เอาขึ้นเล้าแล้วแล้วนะคะ 136 กระสอบค่ะพี่น้องจ๋า 136 กระสอบเด้อ แบบว่ารวมเบิดเลยเด้อ นี่จ้ะ ยังเหลือข้าวอีกพันธุ์นี้ค่ะพี่น้องจ๋า พันธุ์นี้ข้าวอีหยังบุ แต่ว่าออกรวงแล้วนะ ออกรวงแล้วยังเขียวอยู่เลย เป็นตาไปเฮ็ดข้าวเหมาเนาะพี่น้อง นี่แหม เป็นตาไปเฮ็ดข้าวเหมาแซ่บเนาะ จะเบิ่งดู เขียวๆ ซะ เขียวๆ เลยเด้ ข้าวอีหยังบุจ้ะ ลืมชื่อเลยล่ะ พ่อลาวบอกอยู่ สุดไปเลยเด้พี่น้อง สุดนู่นเลยค่ะพี่น้องจ๋า สุดนู่นเลย สุดนู่นเลยค่ะ หลายบ่ บ่หลายปานใดก็คือทรงได้หลายเด้พี่น้อง แต่ว่าเขียวดีๆ เด้ ดู รวงก็เขียวนะ ตาไปเฮ็ดข้าวเหมาไหม ข้าวเม่า แซ่บ เลยพามาเบิ่งค่ะ เลยพามาเบิ่งแบบว่า ไอ้พื้นที่เกี่ยวแล้วสองฝั่งค่ะพี่น้องจ๋า สองฝั่งนั้นก็คือเกี่ยวแล้วค่ะ ก็เหลือแต่ตรงนี้ค่ะพี่น้องจ๋า เหลือแต่ตรงนี้ ตรงนี้ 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 จนสุดนู่นเลยค่ะพี่น้องจ๋า สุดนู่นก็บ่ใหญ่ดอกค่ะ ก็บ่ไกลดอกพี่น้อง สุดแค่นั้น สุดแค่นั้นล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เกี่ยวแล้วแล้วก็ได้ 136 กระสอบ เหลือที่ยังบ่เกี่ยวคือข้าวคนละพันธุ์ค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้อาจจะเป็นข้าวใหญ่มั้ง น่าจะใช่ข้าวใหญ่แหละเนาะค่ะ ก็นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า พามาเบิ่งเนาะ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา อันที่เหลืองๆ ทองๆ นั้นก็ไม่มีแล้ว ก็เหลือแต่ตอกากซาก เหลือแต่ตอกากซากแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ใช้เวลาอีกประมาณเดือน 2 เดือนนี่มั้งค่ะพี่น้องจ๋า ประมาณเดือน 2 เดือนเนี่ยสิได้เกี่ยว ค่อยว่า สิได้หาปลาขอนก่อนนะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะพี่น้องจ๋า แล้วจะมาติดตามตอนต่อไปของข้าวที่ยังเหลืออยู่นะคะพี่น้องจ๋า ข้าวที่ยังเหลืออยู่ คือว่าล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดข้าวหลายอย่างมันก็สุกบ่พร้อมกันเนาะค่ะ เฮ็ดข้าวดอเบิดก็บ่ได้ มันก็หลายพันธุ์ค่ะ สองสามอย่างพู้นล่ะค่ะ ขึ้นเล้าไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอย่างที่สี่แล้วค่ะพี่น้องจ๋า อย่างที่สี่ ไปค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบายค่ะ